ครับวันนี้ก็จะมา ทำมุ้ง หน้าต่างอลูมิเนียมสีชา อันนี้ก็ตัด ไว้หมดแล้วนะครับ ก็คือ ตามขนาด จะมีส่วนอัตราการลด หารแล้วมาลดกันให้ได้ช่อง แล้วก็จะมีอุปกรณ์ ก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ มุมก็จะมีความแตกต่างกันอันนี้จะเป็น นี่มุมหน้าต่าง อันนี้จะเป็นมุมประตู มุมหน้าต่างจะเล็กกว่ามุมประตู อันนี้จะมาทำมุ้งอลูมิเนียมแบบ บานวีโก้ ส่วนบานวีโก้ก็จะใช้เป็นบานพับ แบบนี้ครับ จะคู่กันอย่างนี้ ร่องจะอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็แล้วก็จะมี ชุดมือจับ ก็เดี๋ยว มาประกอบก็ประกอบเหมือนขั้นตอนที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เคยทำมาก็ ขั้นตอนการทำคล้ายๆกันครับแตกต่างแค่อุปกรณ์ ก็เดี๋ยว มาดูกัน แล้วก็นำ มุมหน้าต่างมาใส่เข้าแบบนี้ ทั้งสองข้าง ก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวบนล่าง อันนี้จะเป็นเสาซ้ายขวา ตัวยาวจะเป็นเสาซ้ายขวา ก็เราจะใส่ตัวที่ตัวสั้น มันก็จะทำให้ประกอบง่าย อันนี้ก็จะเป็นชุดบานพับวีโก้ ที่บอกไปเมื่อสักครู่ แล้วก็อันนี้จะเป็นบานพับ แบบธรรมดา อันนี้จะเป็นมุมหน้าต่าง มุมประตู แล้วก็มือจับหน้าต่าง ส่วนมือจับประตูจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ก็คือไม่มีตัวอย่างให้ดู แล้วก็ ครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอน ต่อไป เมื่อใส่มุมก็ จะนำมาประกอบแบบนี้ ก็จะได้เป็นตัวบาน แบบนี้ เมื่อประกอบแล้วมันก็ยังเข้าไม่สนิท เราก็ต้องมาใช้ค้อนเคาะ ให้เข้าให้สนิทอย่างนี้ทั้ง4มุม ก็จะเมื่อสนิท แล้วเราก็จะทำการเจาะยึด ให้มุมได้เสมอกัน เมื่อได้แล้วก็จะทำการเจาะยึดด้วยเม็ดย้ำ แล้วก็จะยึดแบบเดียวกันอย่างเงี้ยให้ครบทั้ง4มุม โอเคครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเอ็นกลางครับเอาบากหัวแบบนี้ ก็เอ็นกลางจะมาใส่ตรงนี้ทำการ อันนี้บานก็คือจะแบ่งครึ่งบาน ก็เราก็จะใส่ตรงเส้นที่เราแบ่ง ใส่เข้าไปข้างในแบบ ตามเบอร์ของแต่ละบานแล้วก็ นี่จะเป็นตัวของบานวีโก้ จะไม่มีปีก ฝั่งนี้จะมีปีก ก็มาใส่เอ็นกลางทำการประกอบ แล้วก็ต่อไปเป็นการขึงมุ้ง นี้จะเป็น มุ้งไฟเบอร์ดำ เป็น ใยไฟเบอร์ การขึงก็ ก็จะประมาณนี้แล้วก็เนี่ยคือร่องมุ้ง สำหรับเอายางอัดใส่ไปอันนี้จะเป็นยางอัด สีชาสีเดียวกับตัวเส้นมุ้งอลูมิเนียม ก็จะขึงแบบนี้
ถึงตรงข้ามกัน
หรือ ถ้ามือใหม่ก็ใช้ลูกกลิ้งนำร่องก่อน แต่ก็คือถ้าชำนาญแล้วก็ไม่ต้องก็ได้ ก็ใช้ไม้เคาะใช้หน้าแบนเคาะเคาะไม่ต้องแรงมาก เมื่อขึงได้ทั้งหมดสี่ด้านแบบนี้แล้ว เราใช้ลูกกลิ้ง อัดยาง ลงไปเพื่อให้มันจม แบบนี้ ยางก็จะจมลงไปในร่องใช่ไหม อันนี้ยังไม่ได้อัดมันก็จะแตกต่างมันจะลอยขึ้นมา ก็จะอัดแบบนี้ไปให้รอบ เมื่ออัดได้รอบแล้วก็จะทำการตัด ผ้ามุ้ง ที่มันเลยออกมาเนี่ยให้พอดี ก็โดยการใช้คัตเตอร์ เอาปลายโผล่ออกมาเล็กน้อยฮะไม่ต้องโผล่มาเยอะ
เหนื่อยเนี่ย
มาเห็น แล้วก็จะใช้คัตเตอร์เนี่ย เข้าไปในปีกร่องมุ้งตรงเนี้ย ระหว่างยางอัดกับปีกมุ้ง ก็ค่อยๆตัดระวังคัตเตอร์จะไปโดนผ้าด้านใน แล้วกรีด เมื่อกรีดได้รอบแล้วมันก็จะ ได้แบบนี้ ขอบมันก็จะ แยกสวย แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะมาทำการใส่ บานพับ มือจับ บานพับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นบานพับแบบติดข้างแล้วก็จะมีอีกบานนึงจะเป็นบานพับปิด เมื่อประกอบบานเสร็จแล้วก็ ประกอบบานขึงบานเสร็จ ก็ อันนี้ก็คือขึงมุ้งเสร็จประกอบบานเสร็จ ก็มาใส่บานพับ บานพับก็คือ เว้นจากตรงนี้มาประมาณ10 เซนหรือ5 เซนก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมครับ ก็เจาะยึด ใส่เม็ดย้ำ แบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นแบบบานพับธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งจะเป็นบานพับวีโก้ ครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะหลังจากใส่บานพับเสร็จก็เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนใส่มือจับ นั่นก็คือบานพับวีโก้ ซึ่งจะแตกต่างจากบานพับธรรมดา อันนี้เป็นบานพับธรรมดา ก็คืออันนี้เป็นบานพับวีโก้ บานพับธรรมดาจะใส่กับขอบบานแบบนี้ก็คือจะมีปีก ส่วนอันนี้ จะไม่มีปีกอย่างเงี้ยอันนี้มีปีก ปีกจะถูกบากออก เท่ากับตัวของปีกบากออกเท่ากับปีกที่จะมาทับกันตรงนี้ และตัวบานพับจะใส่ตรงนี้ แล้วก็ตัวบานปกติจะมาทับที่ขอบตัวนี้ก็คือ ตรงนี้จะไม่มีเสาไม้รับจะใช้บ่าของ เส้นมุ้ง ตัวมันเองรับปีก ของอีกบานหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะประกอบเสร็จจะเป็นยังไงแล้วก็รอดูการติดตั้งก็จะเข้าใจ นี่ก็เป็นบานพับวีโก้ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับก็เวลาไปติดไปใส่ ก็สมมติว่านี่คือขอบของอีกบานหนึ่งแบบมีปีกเนี่ย อันนี้จะไม่มีปีก อันนี้มีปีกสังเกตดูความหนาจะต่าง มันจะมาปิดเข้าแบบนี้ปุ๊บ ตรงนี้เราต้องเว้นบากไว้เพื่อเวลาเปิดมันจะหมุบเข้าไปในวงกบ ถ้าเราไม่บากปีกมันจะค้ำวงกบจะเปิดไม่ได้ แล้วติดตั้งแล้วก็เว้นไปแค่หนึ่งปีกของมุ้งเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้พอดี โอเคครับแล้วก็ใส่มือจับต่อแล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งกัน แล้วเราก็มาทำการเจาะรูมือจับตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้จะมีเส้น อยู่เห็นไหม เราก็จะใช้แบบเนี่ยทำแบบขึ้นมาตัวนึง เพราะเวลาเราเจาะหลายๆบานแบบนี้ มันก็คือ มันจะได้ ไวไม่ต้องมาโมวัด ก็คือทำแบบขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็ไอ้เส้นตรงเนี้ยเนี่ยเส้นตรงเนี้ย เส้นตรงนี้ เส้นที่เรามาร์กไว้ขีดไว้นะ ก็จะอยู่ รูเนี้ย เราก็มองผ่านรูตรงนี้เข้าไปนะคือมันจะตรงกับเส้นที่เราขีดแบ่งไว้ของเส้นเอ็นกลาง นะอันนี้ก็คือรูแบบแล้วก็ทำการเจาะให้ทะลุเลย เมื่อเจาะทะลุได้แล้วแล้วก็จะมาใส่มือจับ มันก็จะมาใส่มือจับแบบนี้ ก็จะเท่ากันตรงกันหมดเลยก็คือบานก็เท่า ตรงกันหมด ไปอยู่กึ่งกลางของบานตรงกับเส้นเอ็นกลางหมด ก็ ประกอบหมดแล้วก็เดี๋ยวไปดูการติดตั้งบานแบบธรรมดากับบานวีโก้ดูว่า จะติดตั้งแบบไหน โอเคครับ นี่ก็จะเป็นมุ้งแบบ บานพับปกติ ส่วนบานที่สองก็จะเป็น <coughs> บานพับวีโก้ก็จะแบบนี้มันจะมาต่อ บานแรกจะมาทับบานที่สอง ก็จะติดไล่เรียงไปเรื่อยจนกระทั่ง ครบเดี๋ยวดู วิธีติดตั้ง ทำการติดตั้งไปแล้วนี่เป็นบานธรรมดา นี่จะเป็นบานวีโก้ บานวีโก้เวลาเปิดปิดมันไม่เหมือนกัน เวลาบานวีโก้เนี่ยเวลาเปิดตัวบานมันจะวิ่งเข้าไปข้างใน แล้วเวลาปิดบานธรรมดามาทับ มันจะไปทับที่ปีก บานวีโก้ แบบนี้ แล้วก็เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ ใส่ลูกบิด อันนี้เรียกว่าลูกบิดมุ้ง ลูกบิดล็อกมุ้ง ก็จะใส่แบบนี้ โอเคก็จะใส่แบบเนี้ยบนล่าง จะใส่
ทุกบาน
ไล่ไปเรื่อยๆทุกบาน อันนี้ก็คือ มุ้งประตูมาใส่ในช่องเหล็กดัด ก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้วขั้นตอนการทำก็ อยู่ในคลิปก่อนหน้าๆครับ ก่อนหน้านี้ อันนี้ก็จะเป็นชุด หน้าต่าง แบบบานพับธรรมดาแล้วก็ บานพับวีโก้ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จหมดแล้วครับ ก็ทั้งหมด15ชุด ครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็น บานพับบานวีโก้ บานพับบานวีโก้ ก็คือมันจะไม่มีเสากลางจะใช้ตัวมันเองเป็นชุดรับ เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็น4ชุด4บานไม่มีเสากลางของตัววงกบไม้ นั้นเป็นชุด3บานเป็นวีโก้2บานบานพับบานหนึ่ง บานริมจะเป็นบานพับ คู่บานกลางบานขวา จะเป็นเขาเรียกบานพับวีโก้ ส่วนรายละเอียดขั้นตอนการทำก็ ถ้าใครอยากรู้หรืออยากเอาไปทำเองไม่เข้าใจก็สอบถามกันมาได้ครับยินดีตอบหมด ไม่ห่วงวิชาครับ แล้วก็เดี๋ยว ก็